สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ครึ่งเดือนแรกของคุณนะ 1-15 มิถุนายนนะคะ ใครที่มีลัคนาดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ หรือว่าดาวศุกร์ก็ได้นะคะ สถิตในราศีมีนก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยเนาะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมีนนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้นะคะ แล้วมันใช่ก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot by Mayshi โดยผู้อ่านชื่อเมย์นะคะสำหรับใครที่มี Instagram หรือ IG นะคะ ก็สามารถไปตามกันได้นะคะ ที่ Tarot by Mayshi ตรงนี้จะมี Pick a Card แล้วก็ มีข้อความดีๆจากจักรวาลนะคะ ที่พี่สับไพ่ได้แล้วจักรวาลอยากจะมอบให้ก็จะมาแปลให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็จะมีแปลให้ทุกคนฟัง <laughs> แปลให้ทุกคนดูจ้ะ แล้วก็มี Twitter นะคะ @tmayshi ตรงนี้นะคะ เป็นดวงความรักรายวันไปเลือกกองไพ่กันได้นะคะ ก็ฝากรีทวิตเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอ่ะ มาดูกันค่ะ ขอไพ่ให้กับ ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะดวงความรักของคุณนะคะไพ่พลังงานหลัก1 ถึง 15 มิถุนายนนะคะ มีไพ่1เหรียญ1เหรียญคือ โอกาสที่สำคัญ คือการเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรืออะไรใหม่แต่มันคือการเริ่มต้น ใหม่ที่มั่นคง เป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้หรือ โอกาสก็ได้นะคะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคู่กรณีคุณอาจเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะมังกรพฤษภกันพวกนั้น7ดาบ The Star 2ไม้เท้า Strength นะคะ คู่กรณีคุณเป็น ราศีกุมได้นะคะเป็นราศีสิงห์ได้นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ1 ถึง 15 มิถุนายนนะคะ1 ถึง 15 มิถุนายน The Fool บางท่านเหมือนเป็นรักทางไกลเนาะThe World พอพูดปุ๊บ The World ก็มาเลย คนคุยเป็นต่างชาติได้คนไทยต่างแดนได้นะคะ เป็น ความสัมพันธ์ที่อยู่แต่ในโลกออนไลน์ก็ได้ นะคะอ่ะมาดูหน่อยนะคะ ฟึบ ดีขึ้นอย่างกล้อง โอเคมา ขอไพ่7ดาบหน่อยสิ ขอไพ่7ดาบหน่อยนะคะ7ดาบคืออะไร อ่ะชัดเจน ชาวราศีมีนคุณอาจจะตกไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์ของคนที่มันเป็นทางเลือกหนึ่งอาจจะเป็นคุณเองที่เจ้าชู้หรือเขาที่เจ้าชู้ก็ได้แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ห้ามอีกฝ่ายหนึ่งเจอกับอีกฝ่ายหนึ่งห้ามรถไฟชนกันนะคะมีความรักความสัมพันธ์ที่ ตัวเราเองมีความรู้สึกว่ามันผิดตรงไหนที่ตัวเราจะมีคนเข้ามาในชีวิตแล้วเราจะพยายามที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดจากช้อยที่มันมีนั้นนะเพื่อตัวเองมันผิดอะไรนะคะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรถ้ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เหมือนมันเป็นการให้ความหวัง มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีคนที่ถูกเลี้ยงไว้ด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้อะไรที่ มันชัดเจน มันแจ่มแจ้งมากกว่านี้หรือบางคนไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ มีคนให้คำมั่นสัญญาและพูดกันเหมือนจริงจังมากเลยอะว่าความสัมพันธ์เนี้ยเราจะเป็นอย่างนั้นเราจะเป็นอย่างนี้ถ้าไปอยู่ที่นั่นถ้า ที่ต่างสมมตินะพี่สมมติเรื่อง อย่างเช่นถ้าคุณคุยกับคนที่อยู่ไกลในต่างแดนน่ะมันเหมือนว่าถ้าคุณยอมไปอยู่กับเขาไปที่นู่นคุณจะสุขสบายคุณจะมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไพ่บอกให้คุณพิจารณาให้ดี นะคะว่าคุณกำลังโดนขายฝันอยู่ไหมส่วนหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้โสดอย่างที่บอกสองคือ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีเรื่องของเวรและกรรมเข้ามาผูกไว้ มันมีคนโกหกอ่ะ มันมีคนโกหกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พิจารณาดูให้ดีว่าคนที่เราดิวอยู่ด้วยเนี่ย เชื่อใจได้มากแค่ไหนจริงใจได้มากแค่ไหนสอดส่องกันให้ดีก่อนนะคะก่อนที่จะเริ่มความสัมพันธ์และเทใจให้ใครสักคนลงไปนะ ยิ่งถ้าเป็นความสัมพันธ์ระยะไกลที่เราเองไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่เขาพูดถึงสิ่งที่เขาสื่อสารเนี่ยมันพิสูจน์ได้จริงไหมอะไรได้จริงไหมสิ่งแรกคือ อย่าเพิ่งเทใจนะคะเพราะว่าไพ่คิงถือดาบเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่เมื่อถึงเวลาที่ถ้าเขาเลือกที่จะตัดเลือกที่จะอะไรแล้วเนี่ย เขาตัดได้ 100% เลย เขาไม่สนใจเลยเป็นสิ่งที่เขาคิดแล้วเขาตัดสินใจทำมาแล้วเรียบร้อยถ้าเขาเลือกที่จะทำนะคะ ไปดูความคิดความรู้สึกของคุณกัน ชาวราศีมีนลัคนามีน ขยับ ขอไพ่ให้ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ คิงเหรียญ Empress Justice หนึ่งไม้เท้า Emperor The Hermit คู่กรณีเป็นธาตุดินได้จริงๆด้วย แล้วก็มีราศีตุลนะคะ ราศีเมษ ราศีกัน ขอไพ่ให้เขาหน่อยค่ะ แล้วเขารู้สึกไงกับคุณคะ ชาวราศีมีน ลัคนามีน เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เจ็ดเหรียญ สองไม้เท้า หกดาบ The Sun The Star แล้วก็ไพ่สองถ้วย โอเค ไพ่แถวบนค่ะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ และไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่นี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะว่านี่ยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว เนาะ โอเค จากหน้าไพ่แล้วอะค่ะ มันเป็นในลักษณะของ ตัวคุณค่อนข้างไม่รู้หน้าไพ่นี้คือของใคร แต่บางคนไปคุยกับคนที่เป็นความสัมพันธ์ทางไกล อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ แล้วคุณมีความรู้สึกว่า คุณสามารถคาดหวังกับคนคนนี้ได้ ทำไมเขาดูโปรไฟล์ดีจังเลย เขาดูรวยจังเลย เขาดูน่าจะสามารถ ถ้าเราเลือกที่จะฝากความหวังกับเขา ชีวิตเราน่าจะดี ชีวิตเราน่าจะดี เราน่าจะแบบได้มีชีวิตที่สุขสบาย ดูแล้วมันเป็นความหวังใหม่ในชีวิตอะค่ะ ดูแล้วเหมือนเจอความหวังใหม่ เจออะไรที่ดีๆ ในชีวิตอีก มากมาย คุณเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เลย เขาดูดูแลคุณได้ เขากับคุณดูเป็นคู่กัน Empress Emperor อยู่ตรงนี้เลยนะคะ แต่สิ่งที่มันติดใจเราอยู่นิดนึงคือการที่เขาเหมือนเป็นคนโลกส่วนตัวสูงจัง มีความลับเยอะ มีอะไรไม่บอกนะคะ มันเป็นลักษณะแบบนั้นนะ ไหนมาดูเขาแล้วเขารู้สึกไงกับคุณ จากหน้าไพ่มันมีความคิดถึงกันอยู่นะคะ มันมีความคิดถึงกันอยู่ เขาก็อยากมาหาคุณนะ เขาก็อยากมาหาคุณ แต่มันมีการเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนอาจจะยังไม่ถึงเวลา ที่จะลงหลักปักฐานอะไรได้มากขนาดนั้น คนคนนี้มีช้อยส์นะ มีทางเลือกอยู่แล้วเขากำลังมองว่าเขาสามารถไปได้กับคนไหน ไปได้เนี่ยคือเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถเดินไปด้วยกันได้กับคนไหน ใน ช้อยส์ ไหนที่เขามี พี่ไม่รู้เขามีกี่ ช้อยส์ แต่เขามี นะคะ ซึ่งสิ่งนั้นนะเขาจะใช้การพิจารณาจากความสุข จากความหวัง แล้วก็ เซนส์เลย เซนส์เลยว่าเขารู้สึกกับคนไหนมากกว่า เขารู้สึกเหมือน แวบแรกที่ได้เจอกัน ที่ได้เห็นหน้ากันหรืออะไรเงี้ย ให้เชื่อใน soulmate เขาจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งคุณก็ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นยินดีด้วยนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ ไหนมาดูซิ ขอไพ่ให้แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะคะ ขอไพ่ให้แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีน The Magician นะคะ 8 เหรียญนะคะ ไพ่3ดาบนะคะ แล้วก็ไพ่9เหรียญนะ จากหน้าไพ่เนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไม่สามารถพัฒนาต่อได้ในกรณีที่มี มันเป็นลักษณะเหมือนถ้า ตัวเราไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกเลือก คือ final แล้วอะในความสัมพันธ์เนี้ย เขาไม่ได้มีเราคนเดียว เราไม่รู้เลยว่าคู่ต่อสู้เราอะเขาเบอร์ไหน เขาเก่งขนาดไหน แต่คุณรู้สึกถึงความที่ใช่ของคนคนนี้ในขณะที่ตัวเขาเองเนี่ย รู้สึกถึงความเข้ากันได้ และ soulmate เช่นกัน แต่เราก็ดันไม่ได้เป็น soulmate คนเดียวในชีวิตเขาไง มันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ มันเลยเป็นไพ่เหมือนคนที่แบบ ยังไม่สามารถ ให้ความมั่นคง หรือให้ความรู้สึกหรือ commitment กับคุณได้ ในระยะเวลานี้ แต่เขามักจะเลือกในสิ่งที่เขาทำแล้วมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้สูญเสียนะ เขาไม่ได้ขาดทุน เขาลงทุนประมาณนี้กับคุณกำลังดี อะไรแบบนี้ค่ะ มีคนคิดคำนวณแบบนี้ด้วยนะ ซึ่งถ้าตัวคุณเองอะลงทุนในความสัมพันธ์ไปเยอะกว่านี้ มันเป็นไพ่ที่มันต้องใช้เวลาอีกนานกว่ามันจะได้ทุนคืนนะคะ อย่าเพิ่งลงไปเยอะค่ะ อย่าเพิ่งลงไปเยอะมันไม่คุ้ม นะ มีไพ่3ดาบขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่า ให้ตัวคุณเองเลือกที่จะ อยู่กับความสัมพันธ์นี้แบบเป็นจริงว่าปัจจุบันถ้าเรายังไม่ได้ commitment กับเขา คบกันแบบมี condition หรืออะไรแบบนี้ ให้คิดไปก่อนเลย ตีไปก่อนเลยว่าตัวเองอะโสด มันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะคนคนนี้ยังเลือกทำอะไรที่แบบ สะดวกแต่ความ เขาเรียกว่าไง สะดวกแต่ความคิดความรู้สึกของเขาซะเยอะมากกว่า ไหนดูซิ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหน 9ไม้เท้า เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องระมัดระวัง มีระยะห่าง อย่าเพิ่งแบบเหมือนอย่าใกล้กันมาก มีระยะห่าง แล้วก็ ต่างคนต่างมีอนาคตของตัวเองนะคะ The World แล้วก็ไพ่ The Fool และไม่ commitment บอกแล้วยังไม่พร้อมที่จะ commitment ในเวลานี้เลย เพราะตัวเขาเองกับคุณ คุณยังเข้ารอบอยู่ แต่ยังไม่ได้เลือก มันยังไม่ได้รอบ final ที่จะได้รับการตัดสิน เขาเลยอยากให้ คบคุย ถ้ามาเจอกันก็เหมือนแบบแค่เป็นคนที่เที่ยวไปด้วยกัน รู้สึกสบายใจในปัจจุบันของกันและกัน ยังไม่ได้อยากได้ commitment ขนาดนั้น มันจึงเป็นไพ่ที่เรียกว่า 1 เหรียญ นะคะ เป็นการคุยกันแบบมีเงื่อนไข เป็นไปตามข้อตกลงก็ได้ไปต่อ ถ้าหลุดจากข้อตกลงก็อาจจะต้อง move on หรืออาจจะต้องจากไป เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน มีไพ่เจด มีไพ่ Judgment Chariot แล้วก็ไพ่5ถ้วย ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่มันแตกต่างเนี่ย ถามว่าทำไมมันถึงจะต้องคบกันแบบมี condition เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดกันอยู่เงี้ยหลายรอบแล้วค่ะ แต่ทุกครั้งที่มันตายเกิดตายเกิดอะสิ่งที่มันควรจะแก้ไขให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่ออายุแล้วยืดได้ในระยะยาวอะมันไม่ได้ถูกแก้ไม่ได้ถูกทำเลย นะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงพออยู่ด้วยกันแล้วมันก็รู้สึกมีแต่การแข่งขันนะคะ เลือกที่จะเอาตัวของตัวเอง ความสุขของตัวเองเข้าเป็นหลัก ทั้งที่อยากมีกันนะ แต่ไม่เลือกที่จะเหมือนละลายพฤติกรรมทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยมีแต่ความรู้สึกว่ามันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นพิษ รู้สึกอยู่ด้วยกันแล้วมันเสียใจ นะคะ มันเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะบอกเนี่ย ถ้าในความสัมพันธ์นี้มันลำบากมากนัก ความสัมพันธ์นี้มันเป็นรู้สึกเหมือนทรมาน เป็นเวรเป็นกรรมมากนัก เสียใจมากนัก จบก็ได้ อะไรแบบนี้ สำหรับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะเลือกที่จะบอกกับคุณนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ จากหน้าไพ่สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ สิ่งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าคุณเข้าไปอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันเป็น third party นะ มันคือ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาว่าถ้ามันได้เริ่มขึ้นมาใน step ไหน มันจะเป็นลักษณะนั้นไปตลอด มันค่อนข้างเปลี่ยนยาก เปลี่ยนแปลงยากแล้ว เหมือนติดกระดุม ผิดตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยค่ะ ยังคงต้องรอคอยนะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีคนสนุกอยู่ สนุกอยู่กับการที่ เป็นความสัมพันธ์แบบเล่นๆง่ายๆ ความสัมพันธ์นี้สามารถจบลงได้นะ ถ้าคุณเลือกที่จบความสัมพันธ์นี้ลงแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่คุณจะได้พบความสัมพันธ์ใหม่ที่พัฒนาได้ในระยะยาว นะคะ เหมือนหลุดจากคู่กรรมออกไปเจอคู่บุญอะ อะไรแบบนี้ มันเลือกจบได้ มันไม่จำเป็นต้องรอนะคะ เรื่องราวที่คุณเจอเนี่ย มันคือเรื่องราวที่ใครๆหลายๆคนก็เจอ แต่คุณอาจจะคิดว่าทำไมฉันโชคร้ายจังต้องมาเจอความสัมพันธ์แบบนี้ด้วย อยาก เหมือนมีคนคบอะ มีคนคบแต่ก็เหมือนไม่มี นะคะ มีแฟนก็เหมือนไม่มีแฟน ความสัมพันธ์นี้อุปสรรคมันเยอะมากเลย รู้สึกเหมือนคุณต้องฝ่าฟันมันไปด้วยตัวเอง พอเริ่มที่จะจริงจังกับใครก็เจอความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคอีกแล้วอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งท้อ รอได้รอ ความสัมพันธ์ใดไม่ดีก็จบลงไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ทุกคนยังมีวันพรุ่งนี้อยู่นะคะ ยังมีวันพรุ่งนี้อยู่ ขอแค่เรายังมีลมหายใจนะคะ พยายามในจุด ที่ดีที่สุดไป ยังไงเราต้องเจอสิ่งที่ดีสำหรับตัวเองแน่นอนนะคะ อย่าท้อ การที่คนคนเดียวเข้ามาทำให้เราเสียใจมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตซะที่ไหนนะคะ ก็จบไปแล้วกับการอ่านดวงความรักของชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มุมบนขวามือแค่แอดไลน์มานะคะ พี่ดูให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ